มาค่ะน้องๆค่ะมาแล้วมานะ โอ้เหนื่อยจะหลับละ จะหลับจะหลับ ก็ลืมไปเลยว่าทำหวยไว้แล้วจะไม่ลุ้นหรอ <laughs> ง่วงจัดค่ะง่วงจัด <laughs> ง่วงทุกวันเวลานี้นะจะลืมตาไม่ขึ้นกินยาด้วยสองเม็ด ก็เลยทำให้แบบจะลืมตาไม่ขึ้น รอลงรอลุ้นดาวเอวีก่อนวะ โอ้ย พูดเขาโหดเกินไปเนาะ ใช่ไหม เราก็โทษโน่นโทษนี่ไปเนาะเวลาไม่เข้า โอ้ยเนาะมาออกชุดนี้เลย สองเจ็ดอีกแล้ว สองเจ็ดใครจะไปคิดเนาะ ว่าเจ็ดกับสองจะมาอีก จะมาอะไรได้ทุกวันทุกวันเนาะ หกเจ็ดโอ้ยตายแล้ว ไม่มีแล้วค่ะไม่มีสักตัวเลย มีสี่ตัวเดียวก็คนละทิศคนละทาง อ้าวแล้วดาวปกเราจะไปยังไงเนี่ย เพราะหวยมันจะออกคล้ายๆกันเนาะ ว่าไหมคะน้องๆงั้นก็ดาวปกขอให้มาเบิ้ลเนาะ ทำไมห้ามันเด่นจังแล้วทำไมมันไม่มาห้าโอ้ยเนาะ จริงๆเลยมาดาวปกขอสี่ห้าแล้วกันเนาะ ดาวปกของเราเนาะ ขอสี่ห้าเด้อ ไม่วันนี้ จะ ง่วงง่วงจัดง่วงจัด ไม่สบายด้วยค่ะไม่สบายด้วย ไม่สบายมากด้วย ปวดหัวแล้วก็ปวดท้องวันนี้ ไปทำงานเกือบไม่รอดเกือบเป็นลมจะเป็นลมที่ทำงาน เนาะ เออไม่สออาการ ทำไปทำมาอ้าวทำไมอยู่ดีๆก็ท้องก็ปวดท้องขึ้นมาทันทีเลย งงนะคะน้องๆ ที่พูดเบาๆเนี้ย คือไม่ไหวละง่วงนอนจัด <laughs> อ่ะหุ้นเรานะหุ้นมัดรวมพรุ่งนี้นะ มาชุดไหนก็ได้เนี่ย นะเลขไม่ไม่เหมือนกันหรอกจะเหมือนกันแค่แค่สองสองศูนย์นะคะน้องๆค่ะ สองศูนย์แค่นั้นเองเนาะ อันนี้ฮานอยมัดรวมของเราก็หวยหุ้นเนาะอันนี้ลาวสตาร์ ถ้ามาชุดนี้ก็อยากให้ไหลชุดนี้เนาะ เพราะว่าสองอันนี้เนี่ยมันมันมันจะนั่นได้พี่ไม่ทำเยอะๆอีกละทำทำไม่นั่นอีกแล้วเปลืองตังค์นะคะน้องๆเอาชุดรวมไปเลยเนาะ เข้าก็เข้าหลุดก็หลุดเนาะ มันไม่ไหวอะค่ะทำทีละตัวเนี่ยเข้าทีละตัวก็ไม่ไหวละเจาะเจอบางอันก็ไม่เข้าบางอันก็เข้าบางอันก็ปัง สามเด้งสองเด้งสามเด้งเนาะ เราแค่นี้พอนะคะน้องๆค่ะ นะ เอาชุดรวมของเราไปเลยวันนี้ฮานอยของเราก็ปังนะ ปังแต่รอบแรกเลยเนาะ รอบสองมาพลิกเล่นเบิ้ลก็ได้นะ อืมเนี่ยแต่เนี่ย หุ้น ที่ทำเยอะๆโอ้เสียเวลาเปล่าๆเนาะ ทำกว่าจะเสร็จนะคะน้องๆ ตาย เอาไอ้ชุดรวมของเราไปเล่นดีกว่าเข้าก็เข้าหลุดคือหลุดนะคะน้องๆ ต้องมีเข้าแล้วต้องมีแตกละสามตัว เราตามแต่นี่ก็ได้เนี่ยนี่เนาะ เล่นแค่สามตัวนี้ก็ได้ค่ะน้องๆไม่จำเป็นต้องเล่นหมดทุกตัวก็ได้ แต่ก็เสียดายเนาะเวลาเราลงแล้วเราก็อยากได้ทั้งไอ้นี่เลยเนาะ เออ จริงไหม นะคะ ดาวดาววีของเราไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไม่มีสักตัวมาตัวเดิมได้ไงทั้งหมดไม่เข้าใจ นะคะ ตามนี้ก็แล้วกันนะคะ เสียงพูดก็จะไม่ไหวแล้วตาก็ปิดละ ทั้งพูดทั้งหลับอ่ะ เอาไง เอาหุ้นชุดรวมลองเราไปก่อนเนาะ ก็ฮานอยมัดรวมได้ทุกหวยทุกหุ้นนะคะน้องๆค่ะ ทุกหวยทุกหุ้นเลยนะ ทุกหุ้นเลยอันนี้ลาวลาวลาวสตาร์ของเราไปเล่นดาอ่าลาวทีวีได้นะเนี่ย จะเข้าลาวทีวีนะส่วนมากกับลาวสตาร์วีเนาะชุดนี้เนาะ นะ ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ นะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะหรือไม่ก็ดาวดาวปกก็พรุ่งนี้เหมือนกันเนาะ เจอกันค่ะรวยๆปังๆ เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ